ก็มีเริ่มมีเยอะแล้วดู ผมว่าดูโอเคแล้ว นะครับรองเท้าคู่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปประมูลนะครับขายในราคาพันล้านบาท ขายแล้วนะตอนนี้ถ้าประมูลขายแล้ว
ซื้อ สี่ร้อย
ฮะ
F
ค่ารองเท้า ค่ารองเท้ายังไม่ได้เลย
เป็นไง ชอบไหนคำของนี่อ่ะ คำของนี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยววะ นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ
แล้วก็ด้วยเลย
นี่นะครับรองเท้าก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างหน้านะครับเขียนคำว่า attitude นะครับอันนี้เป็นคำว่า อะไรสวยๆอะไรสักอย่างอันนี้เป็นคำที่มิลลี่ให้เขียนนะครับอันนี้ก็ เอ่อสักคำหนึ่งอันนี้ Sunset Lucifer นะครับด้านขวานะครับก็จะเป็นเอ่อ ไม้เขียนนะครับเป็นคำที่ผมเขียนแล้วก็อันนี้เป็นเกิดแล้วก็เขียนคำว่า danger ส่วนข้างหลังนะครับก็เขียนคำว่า พี พี ด้านนี้นะครับเขียนคำว่านี่นะครับประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ด้านซ้าย ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรองเท้าคู่นี้ รองเท้าคู่นี้ก็ผมให้ในราคา ประมาณ สามพัน ล้าน นะครับถ้าคนมีตังก็ซื้อได้นะครับ สามพัน ล้าน
สามพันล้านเลยเหรอ
การรวยเลย
อ่าได้
นี่นะครับคู่นี้เบอร์สี่สิบสองนะครับเดี๋ยวผมต้องหาเจ้าของก่อนนะครับไม่รู้จะเอาให้ใคร เอาว่าออมสินนะวะ
เออได้
ให้ออมสินไงรู้สึกว่าออมสินมันจะชอบใช้ เอาป้าออมสิน ออมสินจะเอาป้าคู่นี้ ทำให้พี่ออมสินใส่นะครับเอาปะ เออลืมไปต้องใส่ลายเซ็นผมด้วย ลายเซ็นผมต้องใส่ตรงไหนดี ลายเซ็นเอาเป็น อันนี้แล้วกันตัวเล็กแล้วกัน เฮ้ยตัวอันเล็กมันน่าจะออก นี่ครับผมก็จะเซ็นลายเซ็นใส่ตรงข้างหลังนะครับ นี่นะครับ นี่คือลายเซ็นผมแล้วก็เขียนว่า เขียนว่า made in made in นี่ เขียนว่า made in Adventure Boy ข้างนี้ก็เอาเป็น นี่นะครับ made in พี พี นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาคู่นี้นะครับ ไปให้พี่ออมสินใส่นะครับ แต่ว่า ก็ให้พี่ออมสิน เป็นคนที่ใจดีของผมครับ ผมถึงเอาให้ ก็ประมาณช่วงหน้าตอนเลยๆนะครับถึงจะได้พี่ออมสินน่าจะได้ใส่คู่นี้นะครับ นะตอนนี้ก็เก็บแล้วนะครับ ถ่ายรูปก่อนดีกว่า พี่เอามาถ่ายรูปสิ นี่ ไม่ไม่ เรา ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่าเอาใส่
พี่เจปิดไฟให้หน่อยดิ ไลฟ์ยังอยู่นะทุกคน เรายังอยู่
จะเปิดแฟลช จะเปิดแฟลชถ่าย นี่เอามา เปิดแฟลช
วิน่ากลัวอยู่นะฉันที่ยืนอยู่อะแล้ว เราเปิดทำไม
ฮะ
เราเราทำไปทำได้ไหม
เออ
โยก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 
ผมต้องวางไงให้มันดูเท่วะ
มันเท่แล้วแหละ มันเท่ตั้งแต่แฟลชแรกเลย สวัสดีทุกคน วิน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยพอไป <laughs> วิในคลิปน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เหรอ
เออมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบมืดแล้วก็มีแบบไฟแบบปุ๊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 บแบบนี้ ที่พร้อมถ่ายรูปอยู่นะโคนตกข้างล่างเนี่ยแหละเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นปะอุ้ยน่ากลัวมาก
อะไร
น่ากลัวมาก
ยังไง
มันไม่รู้ว่ามันแบบแลบๆอ่ะ
อ่ะดูดิ
อ่าดูนะดูนะเนี่ย เห็นปะแล้วมันก็จะเป็นแบบเงานี่ยืนอยู่อะ สวัสดีทุกคน พี่พร้อมคือพี่พร้อมปิดไฟ อุ้ยน่ากลัวมาก จากติดสวยกลายเป็นไม่สวยแล้วตอนนี้ ได้แล้วแหละนี่ว่า
อ่ะ
อ่าอันนี้เราถ่ายรูปแข่งแล้วล่ะ มันไม่ได้ถ่าย
นะครับ
ฉ่ำมากแล้วก็แกะมาถ่ายเอง
อัพลง story ไง
นะ
ได้
แอบเราให้อ่ะ
แล้วคนนี้เราก็จะส่งให้พรีเซนเตอร์ของแม็ก
อันนี้สวยร้านกันแบบเปิดให้เราต้องมาดู
ไม่แม็กเราไปซื้อแม็กแล้วก็ขายคืนให้แม็ก
ได้
โดยการเรา <laughs> เรามาวาดเล่น
เป็น collab กันเหรอ
เออ collab กันเรา
อ่ะน่าสนใจ
เขาเราซื้อมาสองพันขายเขาสามแสน
แม็กคือยืนงงกันนะ
ครับช่วงนี้ก็ยังไม่มีรองเท้าอะไรที่ให้มาวาดมากมายนะครับก็อยากวาดนะครับจริงๆเดี๋ยวถ้าเวลาว่างๆเดี๋ยวผมจะวาด เอ่อข้างหลังห้องให้มันทั่วห้องเลยนะครับ
อ๋อใจเย็นน้อง ประตูยังไม่หายโดนด่าเลยนะ
เนี่ยครับ เออ
ครบ
นะครับก็ฝากถึงคุณออมสินนะครับถ้าคุณอยากได้รองเท้าคู่นี้หรือว่า กว่าที่ผมจะเอาไปให้คุณนะครับคุณก็ต้องทำใจเอ่อทำตัวดีๆให้น่ารักนะครับกับผมนะครับคุณจะมาทำตัวแย่
เอาสิแม่น่ารักหรือเปล่า
ทำใจร้ายกับผมไม่ได้นะครับคุณออมสิน แล้วให้พี่เทระเบิดตีนก่อน
มันมันไกลเกินอ่ะ
จากสี่สองเป็นสี่ห้า
เออมันไกลเกิน
นะครับ เสียงพี่เชนี่คือแบบด่าลั่นบ้านนะ ไม่ใช่เสียงพี่เมธ
เมด
บ่นอะไรเขาก็ไม่รู้ บ่นมาชั้นหนึ่งแต่ได้ยินจนชั้นสอง นะครับก็เดี๋ยวผมจะ กินยานะครับแล้วก็น่าจะนอนแล้วนะครับ นี่นะครับคือยาของผมเองทุกคนมองไม่ทันหรอก
กินละสองเม็ดไหม
เออวันนี้ผมว่าจะกินสองเม็ดไปแล้ว
เออกินแล้วก็นอน
เก็บไม่ได้
แอร์ไหมแล้วก็เปิดพัดลม
ร้อนนะ ร้อนอยู่นะ ของเราไม่ได้มีอากาศถ่ายเทแล้วนะไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยนะของเรา นะครับก็ เดี๋ยวเราจะเอานมมากินนะครับแล้วก็ กินยา โอ้ ทำไมช่วงนี้ผมแบบทำอะไรก็มีแต่แผลไปหมดเลย
วันเกิดไง แบบจะแบบซุ่มซ่าม
โอ้
feel แบบ
พอถึงวันเกิดปั๊บพันพันทั้งตัว
บ้า
เอาผ้าแผลพันทั้งตัว คือเริ่มมาเรื่อยๆนะทุกคน นี่นะครับข้างหลังมือก็เป็นแผลนะครับเป็นแผลเต็มไปหมดเลยอะ เล่าเรื่องนี้ดีกว่าเล่าเรื่องตกบันไดมา
อ่ะได้
ทุกคนครับเอ่อ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมคือผมได้มีโอกาสตกบันได
โชว์แผลนะ
คือ
เขาไม่เชื่อ
ผมอยากจะใช่คือผมบอกเลยว่าจริงๆผมตกประมาณไม่กี่วันห้าวันที่แล้วมั้งครับตกบันไดจากชั้นสองลงชั้นหนึ่งนะครับด้วยความที่ว่าผม เอ่อ อาบน้ำเพิ่งเสร็จแล้วก็อยู่ดีๆคือธรรมดาหน้าห้องน้ำมันจะมีพวกพรมเช็ดเท้าหรือเป็นผ้าเช็ดเท้านะครับให้มันไม่มีน้ำนะครับแต่วันนั้นคือ มันไม่มีผ้าเช็ดเท้านะครับแล้วก็ตรงตรงทางเดินลงชั้นหนึ่งอ่ะ ตรงข้างบนเนี่ยบันไดขั้นแรกเสือกมีน้ำนะครับไม่รู้น้ำมาจากไหนนะครับผมด้วยความที่ว่าผมมองไม่เห็นเพราะผมถอดคอนแทคเลนส์นะครับก็ ก็เอ่อ ก้าวลง ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
ลื่นพืดลงไปเลยนะครับสิบประมาณสิบกว่าขั้นนะครับคือเบรกไม่ได้เลยนะครับก็ ก็ตกไปประมาณสิบกว่าขั้นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันโดนคอจริงๆตอนวันสองวันแรกตรงช่วงคอช้ำนะครับแล้วก็แขนซ้ายกับตอนตกแรกๆเลยคือมือซ้ายชาเลยครับแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยครับแล้วก็ได้แผลเอ่อจริงๆแผลมันเริ่มจะหายนะครับตรงตรงแขนเนี่ยตรงช่วงแขนนะครับตกเริ่มตรงสะเก็ดเหลือนิดเดียวแล้วนะครับ แต่ตอนแรกที่แบบตกโอ้โหคือแบบแผลเต็มแขนเลย นะครับสงสัยขี้เกียจเดินลงไง รุ่มนะครับ กินยาก่อนดีกว่า
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างดีขึ้นยัง
ก็เจ็บเหมือนเดิม แล้วคือทุกคนเวลาตอนผมเป็นแผลใช่ปะ คือผมพยายามแบบ ไม่ให้ใครมาโดนแขนผมนะแต่ว่าทุกคนก็จะแบบ
จับ
คือ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าคนรอบตัวผมเป็นอะไรกันนะก็คือ ทั้งตัวผมอะสามารถจับได้หมดเลยเขาจะจับแขนจับไหล่จับอะไรผมก็ได้ใช่ปะแต่เขาก็จะมาจับตรงแผลผมแล้วจับแม่นมากเลยนะจับแล้วบีบอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็เขาก็บอกว่าโอ๊ยลืม แต่ตอนนั้นคือเลือดออกอะนะ พี่เวลพี่เวลก็บอกว่าบันไดเป็นอะไรมากหรือเปล่า
อ๋อ
บันไดก็เจอผมทับไปเมื่อกี้ก็น่า
ใช่ไหมคุณงอไปเลย
น่าจะน่าจะงอไปเลยพังนะครับ
พร้อมเคสบันไดพัง
อืม เนี่ยครับหมดละ ได้เวลาตบตูดนอน
เอออ่ะ
ตอนนี้กี่โมงห้าทุ่มยี่สิบแล้วนะครับ
อืม เขาบอกว่าคุณพี่ห้ามกินยากับนม
เหรอ
เออใช่มันจะทำให้ยาแบบว่าไม่สำลิดผล
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่านมมันมีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อ้าวเหรอ
แล้วเราจะแก้ไงดี
แล้วกินยาไปอีกเม็ดนึงแล้วกินกับน้ำ
ได้ปะทุกคน
ได้แหละ ใช่ไหมทุกคน
มีใครเห็นไหมคะ
ก็ตอนแรกไม่เราตอนแรกเรากินยา
ได้
ตอนแรกเรากินยากับนมไปไงแล้วตอนที่สองเรากินยากับน้ำ ก็ไม่น่ามีอะไรก็
ตอนที่สามกินยากับ
ก็แค่ กินยากับน้ำ
กินยากับน้ำพริกสิจ้ะ
กินยากับน้ำพริกปลาทูไป
แม่ทุกคน
โอเคครับเดี๋ยว
ตบ
เราจะไปนอนกันแล้วนะครับเพราะว่าผมตอนนี้ผมกินยา แก้ไข้แก้หวัดมาแล้วนะครับสองเม็ดนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ให้กินแค่เม็ดเดียวนะครับตอนหนึ่งวันนะครับ
ไม่แต่เขาบอกกินกับนมไม่ได้นะ
นะครับตอนตอนหนึ่งวันผมก็ซัดไปสองเม็ดแล้วนะครับเพื่อความปังปุริเย่ของ ของตัวผมเองนะครับแล้วเพื่อที่การให้หายไวนะครับก็น่าจะง่วงในระดับหนึ่งน่าจะง่วงมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นยาที่ทำให้ เอ่อง่วงนอนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับในครั้งหน้านะครับถ้ามี มีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะเอารองเท้าคู่นี้นะครับไปให้สักคนหนึ่งใส่นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะได้ใส่ตอนไหนนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ เอ่อ เอาไว้ไป สัก งานงานหนึ่งแล้วให้คนคนหนึ่งใส่ดีกว่าครับ ก็เอาไว้เจอกันนะครับ คนข้างหลังนะใครอ่ะพี่เคไง เนี่ยครับ มีอะไรอ่ะ นะครับคุณจะมาพูดเรื่องผีผมผมบอกเลยผมคุณพูดกับผมไม่ได้นะครับเพราะผมเป็นคนที่ไม่กลัวผีไม่กลัวอะไรเลยครับในชีวิตครับไม่กลัวไม่นับถืออะไรไม่มีศาสนาด้วยครับคุณเลยทำอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้นะครับผมกลัวอย่างเดียวนะครับก็คือ อ่ากลัวเธอไม่รักนะฮะโอเคครับเอาไว้เจอกันนะครับฝันดีครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน